ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้พ้นจากทุกภัยของโรคมะเร็ง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ สถาบันการศึกษาวิจัยด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการแพทย์ชั้นนำของภูมิภาค และเป็นหนึ่งในศูนย์การวิจัยและรักษาโรคมะเร็งชั้นนำของไทย ได้นำเอาเทคโนโลยี Watson for Oncology มาใช้ในการช่วยแพทย์พัฒนาแนวทางการรักษามะเร็งอย่างมีประสิทธิภาพ และได้มาตรฐานสากล เทคโนโลยี Watson for Oncology เป็นแพลตฟอร์ม Cognitive Computing บนระบบคลาวด์ที่สร้างคอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์ให้ปฏิบัติตัวเสมือนมนุษย์ โดยใช้ระบบ Artificial Intelligence หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วย โดยจะถูกนำมาใช้ในหน่วยการวางแผนรักษาโรคมะเร็ง หรือ Tumor Board ซึ่งเป็นการประชุมของคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สหสาขาวิชาชีพ ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์
สำหรับตัวโปรแกรมชื่อ Watson for Oncology เนี่ยเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่จะเข้ามามีบทบาทช่วยเหลือในแง่ของการรักษาคนไข้เนาะ
โปรแกรม Watson for Oncology เป็น นวัตกรรมที่ช่วยสนับสนุนแนวทางการรักษาโรคมะเร็งที่เป็นระดับสากล โดยอ้างอิงมาจากผลงานวิจัยในระดับนานาชาติ
เพราะฉะนั้นอันนี้จะมีประโยชน์อย่างมากในการดูแลรักษาคนไข้ โดยเฉพาะยาใหม่ๆ ยาที่ยังไม่ใช่เป็นปัจจุบันเนี่ยเราสามารถดึงข้อมูลขึ้นมาใช้ได้ก่อน
ปัจจุบันโปรแกรม Watson for Oncology มีตัวอย่างโรคมะเร็งที่รักษาได้ สิบสาม โรคนะคะ ตัวอย่างเช่น มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งปากมดลูก เป็นต้น ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยก็คือพบบ่อยในคนไข้มะเร็งไทยนะคะ โปรแกรม Watson Oncology สามารถลงข้อมูลผ่าน web-based ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถลงข้อมูลที่ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถดึงข้อมูลนำมาวิเคราะห์ และนำมาเป็นตัวการพยากรณ์โรคสำหรับคนไข้มะเร็งในประเทศไทยได้ โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงข้อมูลจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว
คนไข้ที่เคยใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จก็เช่นเป็นคนไข้ผู้หญิงเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมประมาณระยะที่สามทีนี้ก้อนมันค่อนข้างใหญ่ซึ่งถ้าดูตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยาหรืออะไรก็ตามที่จะมาให้ตอนก่อนผ่าตัดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอา Watson for Oncology มาร่วมในการรักษาเนี่ยก็เลยทำให้เราได้ตัวเลือกที่มากขึ้นบวกกับเขาก็จะคัดเลือกว่าตัวเลือกไหนที่มีความเหมาะสมที่สุดและดีที่สุดกับคนไข้เราซึ่งผลออกมามันก็เป็นที่น่าพอใจของเราก็เป็นโรงพยาบาลรัฐแห่งแรกที่นำเข้ามาใช้โดยที่เราหวังว่าจุดประสงค์ก็คือเราจะนำเข้ามาใช้เพื่อให้มีตัวเลือกสำหรับคนไข้ที่เป็นมาตรฐานดีที่สุดและมากขึ้นสำหรับคนไข้ทุกคนโดยที่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
ก็หมอในฐานะที่เป็นแพทย์ที่ดูแลมะเร็งในสตรีนะครับ ยกตัวอย่างละกันเช่นมะเร็งรังไข่เนี่ย มียามุ่งเป้าหรือที่เรียกว่า target therapy เนี่ยออกมาใหม่มากมายมหาศาล แต่ยาที่จะอยู่ใน standard guideline หรือแนวปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเนี่ยมันจะเป็นยาที่ที่ที่ใช้มานานละ เพราะฉะนั้น Watson for Oncology เนี่ยจะมาช่วยในการการหายาพวกนี้หาข้อมูลใหม่ๆสำหรับยาใหม่ๆ เพื่อมารักษาคนไข้มะเร็งรังไข่ของเราเป็นต้นครับ ก็ในฐานะนักวิจัยนะครับ Watson for Oncology เนี่ยจะช่วยเราได้อย่างมาก หนึ่ง เราจะได้ข้อมูลที่ทันสมัยและกว้าง สอง เราจะทราบข้อมูลว่ามีใครที่ทำการศึกษานั้นๆแล้ว เราจะได้คิดวิจัยใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนในโลกนี้ได้นะครับ นักวิจัยจะสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลมะเร็งที่ทันสมัยกว้าง แล้วก็ลงลึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้เนี่ยไปทำวิจัยใหม่ๆเนี่ยประโยชน์ก็จะเกิดจากการรักษามะเร็งของคนไทยครับ